วันนี้พาไปดูบรรยากาศลอยกระทงที่คลองแม่ข่าจังหวัดเชียงใหม่ ทางเทศบาลปีนี้ได้จัดประดับประดาด้วยโคมหลากสีเป็นรูปสัตว์ต่างๆ สวยงามทั้งปลาโลมา แมงกะพรุน ม้าน้ำ เต่า ยังมีท่าน้ำสำหรับปล่อยกระทง ง่ายๆโดยการมีไม้ช่วย ปลอดภัยและสะดวกสบายทั้งครอบครัวและชาวต่างชาติสามารถมาลอยด้วยกันได้ที่นี่ บริเวณโดยรอบยังตกแต่งด้วยโคมไฟ สะพาน และสิ่งต่างๆ สวยงามตามแนวยี่เป็ง จุดไฮไลท์อีกจุดหนึ่งคือสะพานที่ตกแต่งด้วยไฟสวยงามถ่ายรูปออกมาสวยมากครับ บรรยากาศด้านเนินมาก สามารถเล่นประทัดเล็กๆในบริเวณได้ รอบๆยังมีร้านค้าแนวญี่ปุ่น อิซากายะ ขนมของฝากปิ้งย่าง ข้าวปุกงา กระทงก็มีขายมีตั้งแต่ สิบห้า สามสิบ หกสิบ หลากหลายราคากันไป อาหารของกินมากมายให้เลือกสรร สำหรับวันนี้ใครมาเที่ยวเชียงใหม่ยังไม่รู้ไปไหน ลองแนะนำไปที่คลองแม่ข่ากันดู น่ารักอบอุ่นแนวญี่ปุ่น ผสมล้านนาครับ